สัญญาแม่ที่สุดหนูไม่อยากให้แม่ด่าหนู
แม่ด่าหนูตรงไหนแม่บอกว่าไม่ให้หนูไปเล่นทรายบอกแล้วใช่ไหมว่าทรายมีพยาธิ
หนูรักแม่ที่สุดแล้วแม่ไม่เชื่อหนู
แม่ไม่เชื่อหนูตรงไหน
แม่จ๋าก็ไม่ฟังหนูด้วยที่หนูพูดอะไรอ่ะ
แม่ไม่ฟังยังไงแม่บอกหนูว่าห้ามเล่นทรายเพราะว่าในทรายมีพยาธิถูกไหม
ค่ะหนูรักแม่ที่สุดแต่ว่า
อ่าแล้วทีนี้หนูคันแล้วหนูทำไง
แต่ว่าจะไม่รักแม่หนูจะรักแม่ที่สุดแล้วหนูจะไม่เล่นอีกแล้วค่ะ
เห็นไหมหนูพูดกับแม่อย่างนี้มากี่ครั้งแล้ว
เออนะคะนะคะ
ไม่ต้องขึ้นมานี่ทรายเต็มตัว
เออหนูอยากหนูอยากนอนอ่ะ
ไม่นอน
เออหนูอยากให้แม่กอดหนูอ่ะ
หืม
กอดหน่อยค่ะกอดหน่อย
มันควรไหมเนี่ยมันควรกอดไหมเนี่ย
เออแม่กอดกอด
นั่นคันมากไหม
ไม่มากค่ะไม่เท่าไหร่ค่ะอันไม่เท่าไหร่
แหมแล้วเมื่อกี้บอกว่าอะไรแสบ แสบเพราะอะไร
เออหนูรักแม่หนูไม่คันแล้วค่ะ หนูรักแม่หนู
ที่หลังจะฟังไหมว่าใครเขาเคยให้ไปเล่นน้ำกับทรายอย่างนั้นน่ะเราไปถูอย่างนั้นน่ะมันถูกไหมล่ะมันมีพยาธิอยู่ในทรายรู้ไหมเมื่อตอนกลางวันก็เหมือนกันเห็นไหมไปนั่งดินน่ะเห็นไหมเล่นน่ะเล่นได้แต่ต้องอาบน้ำแล้วหนูอ่ะไปเล่นแล้วไปเกือกกันนะแม่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าไม่ให้เล่น
ค่ะคุณแม่
เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในสมมติมันเข้าไปอยู่ใน เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเนื้อเนี่ยมันฝังไปในเนื้อทำไงอ่ะเม็ดทรายอ่ะ
เออหนูรักแม่ค่ะหนูไม่อยากตาย
มันไม่ตายหรอกแต่ว่าต้องเชื่อถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวได้ตายแน่ๆถ้าหนูยังดื้ออย่างเงี้ย
หนูหนูเชื่อแม่ค่ะ
เชื่อจริงหรือเปล่า
ค่ะแม่พูดให้หนูฟังหน่อยนะคะ
อ้าว เข้าใจไหมที่หลังจะไม่ทำอีกแล้วนะ
ค่ะ หนูสัญญาแม่ค่ะ
หนูสัญญากี่รอบแล้วลูก
เออแล้วเดี๋ยวก็พอค่ะ
รอบเดียวก็พออะไรหนูสัญญาเป็นสิบรอบแล้วรู้ไหมว่าหนูจะไม่ดื้อแบบเนี้ย
หนูแม่สัญญาหนูว่า
สัญญา เงียบ
หนูสัญญาแม่แล้วแม่ต้องกอดหนู
เงียบก่อน อืม
หนูไม่อยากได้
หายคันหรือยัง
หายแล้วค่ะ
อืมแล้วมันแสบไหมล่ะ
หนูยังไม่ที่สุดค่ะ
หายแสบยังเนี่ย
หายแล้วค่ะ
โอ้ แล้วจะเชื่อแม่ไหมคราวนี้ น่ะแสบใช่ไหมล่ะ
หนูไม่อยากแล้ว
ไปหาหมอไหม
มัน ไม่อยากค่ะ
ทำไมให้หมอดูไงเอายาเช็ดออก เนี่ยเล่นอะไรมีแต่ต้องไปหาหมอทั้งนั้นเลยแล้วก็กลัวหมอ
หมอเขาเอาหนูเจ็บ
หมอก็ไม่เห็นเคยทำหนูเจ็บสักทีเลย
แม่บอกเอาเข็มฉีดยาฉีดหนูเจ็บมากมาก หนูไม่อยากโดนเข็มฉีด
ฉีดตรงไหนหมอเข็มฉีดตรงไหน
สุด
เจ็บมากเลยเหรอลูก
เออ
โอ
เออไม่หรอกจีหนู
งั้นถ้าหนูไม่อยากไปหาหมอหนูก็อย่าเล่นซนแบบเมื่อกี้
ค่ะคุณแม่
ถ้าเล่นซนแบบเมื่อกี้นะแล้วทรายมันก็จะแบบไปฝังอยู่ในเนื้อน่ะแล้วหนูก็คันเห็นไหมคันแล้วก็แสบถ้าแสบคราวนี้ต้องไปหาหมอให้หมอเอาน้ำยาล้างออกหมอก็จะเอาน้ำยาแสบๆราด
หนูหนูเอาหนูหนูเล่นครั้งเดียวก็พอค่ะคุณแม่
นี่นี่มันหลายครั้งแล้วนะคะลูก
หนูอยากให้แม่กอดหนู
เงียบ
หนูรักแม่ที่สุดแล้วแม่ไม่เชื่อหนู
แม่ไม่เชื่อหนูตรงไหน
แม่จ๋าก็ไม่ฟังหนูด้วยที่หนูพูดอะไรอ่ะ
แม่ไม่ฟังยังไงแม่บอกหนูว่าห้ามเล่นทรายเพราะว่าในทรายมีพยาธิถูกไหม
ค่ะหนูรักแม่ที่สุดแต่ว่า
อ่าแล้วทีนี้หนูคันแล้วหนูทำไง
แต่ว่าจะไม่รักแม่หนูจะรักแม่ที่สุดแล้วหนูจะไม่เล่นอีกแล้วค่ะ
เห็นไหมหนูพูดกับแม่อย่างนี้มากี่ครั้งแล้ว
เออนะคะนะคะ
ไม่ต้องขึ้นมานี่ทรายเต็มตัว
เออหนูอยากหนูอยากนอนอ่ะ
ไม่นอน
เออหนูอยากให้แม่กอดหนูอ่ะ
อืม
กอดหน่อยค่ะกอดหน่อย
มันควรไหมเนี่ยมันควรกอดไหมเนี่ย
เออแม่กอดกอด
นั่นคันมากไหม
ไม่มากค่ะไม่เท่าไหร่ค่ะอันไม่เท่าไหร่
แหมแล้วเมื่อกี้บอกว่าอะไรแสบ แสบเพราะอะไร
เออหนูรักแม่หนูไม่คันแล้วค่ะ หนูรักแม่หนู
ที่หลังจะฟังไหมว่าใครเขาเคยให้ไปเล่นน้ำกับทรายอย่างนั้นน่ะเราไปถูอย่างนั้นน่ะมันถูกไหมล่ะมันมีพยาธิอยู่ในทรายรู้ไหมเมื่อตอนกลางวันก็เหมือนกันเห็นไหมไปนั่งดินน่ะเห็นไหมเล่นน่ะเล่นได้แต่ต้องอาบน้ำแล้วหนูอ่ะไปเล่นแล้วไปเกือกกันนะแม่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าไม่ให้เล่น
ค่ะคุณแม่
เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในสมมติมันเข้าไปอยู่ใน เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเนื้อเนี่ยมันฝังไปในเนื้อทำไงอ่ะเม็ดทรายอ่ะ
เออหนูรักแม่ค่ะหนูไม่อยากตาย
มันไม่ตายหรอกแต่ว่าต้องเชื่อถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวได้ตายแน่ๆถ้าหนูยังดื้ออย่างเงี้ย
หนูหนูเชื่อแม่ค่ะ
เชื่อจริงหรือเปล่า
ค่ะแม่พูดให้หนูฟังหน่อยนะคะ
อ้าว เข้าใจไหมที่หลังจะไม่ทำอีกแล้วนะ
หนูสัญญาแม่ค่ะ
หนูสัญญากี่รอบแล้วลูก
เออรอบเดียวก็พอค่ะ
รอบเดียวก็พออะไรหนูสัญญาเป็นสิบรอบแล้วรู้ไหมว่าหนูจะไม่ดื้อแบบเนี้ย
หนูแม่สัญญาหนูว่า
สัญญา เงียบ
หนูสัญญาแม่แล้วแม่ต้องกอดหนู
เงียบก่อน อืม
หนูไม่อยากได้
หายคันหรือยัง
หายแล้วค่ะ
อืมแล้วมันแสบไหมล่ะ
หนูยังไม่ที่สุดค่ะ
หายแสบยังเนี่ย
หายแล้วค่ะ
โอ้ แล้วจะเชื่อแม่ไหมคราวนี้ น่ะแสบใช่ไหมล่ะ
หนูไม่อยากแล้ว
ไปหาหมอไหม
มัน ไม่อยากอ่ะ
ทำไมให้หมอดูไง เอายาเช็ดออก เนี่ยเล่นอะไรมีแต่ต้องไปหาหมอทั้งนั้นเลย แล้วก็กลัวหมอ
หมอเขาเอาหนูเจ็บ
หมอก็ไม่เห็นเคยทำหนูเจ็บสักทีเลย
แม่บอกเอาเข็มฉีดยาฉีดหนูเจ็บมากมาก หนูไม่อยากโดนเข็มฉีด
ฉีดตรงไหนหมอเข็มฉีดตรงไหน
ตูด
เจ็บมากเลยเหรอลูก โอ
ไม่อยากฉีดหนู
้ งั้นถ้าหนูไม่อยากไปหาหมอหนูก็อย่าเล่นซนแบบเมื่อกี้
ฝากคุณแม่
ถ้าเล่นซนแบบเมื่อกี้นะแล้วทรายมันก็จะแบบไปฝังอยู่ในเนื้อน่ะ แล้วหนูก็คันเห็นไหมคันแล้วก็แสบ ถ้าแสบคราวนี้ต้องไปหาหมอให้หมอเอาน้ำยาล้างออก หมอก็จะเอาน้ำยาแสบๆราด
หนูหนูเอาหนูหนูเล่นครั้งเดียวก็พอค่ะคุณแม่
นี่นี่มันหลายครั้งแล้วนะคะลูก
หนูอยากให้แม่กอดหนู
เงียบ